สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดลนี่Xseed ครับ หลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิปมาโอ้โห นานมากนะคลิปที่ได้ดูดูกันนั้นคือเป็นคลิปที่อัดมาก่อนแล้วนะฮะแล้วเพิ่งมาตัดลงนะครับก็ไม่ได้อัดแบบล่าสุดผมประกาศในเฟซว่าผมจะพักการเล่นโซเชียลไประยะหนึ่งนะฮะก็คิดไปคิดมามันพักนานไม่ได้ครับผมต้องรีบกลับมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่าถ้าเราหายไปนานนะฮะการมองเห็นของเพื่อนๆกับทางช่อง DonnyXseed จะห่างหายกันไปเลยนะฮะก็เหมือนต้องเริ่มใหม่ผมก็เลยต้องรีบฟื้นตัวเองแล้วก็รีบกลับมาทำให้มันเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมนะครับผมผ่านอะไรมาเยอะแยะพอสมควรมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนในช่องเยอะมากๆนะฮะตั้งแต่ทำช่องมานี่สามปีแล้วนะผมตีไปสามปีแล้วแต่ว่าทำแบบจริงจังเป็นทางการก็ปีกว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมาก่อนนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีคนที่ติดตามมีฐานแฟนคลับอะไรทั้งสิ้นไม่มีเลยเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะฮะแล้วก็ใช้ใจซื้อใจกันมาตอนนี้ที่มีติดตามก็จะ ห้าพัน ซับแล้วนะฮะกราบขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะฮะมาถึงครึ่งทางของหมื่นหนึ่งละ เดินหน้าต่อไปให้ถึงหมื่นหนึ่งก่อนนะฮะแล้วก็หลักต่อไปก็เป็นหลักแสนแล้วกันค่อยๆก้าวไปนะฮะเพราะว่าผมเองก็ทำงานประจำด้วยไงถ้าทำ YouTube อย่างเดียวผมก็ทำคลิปลุยให้เพื่อนๆได้ดูเต็มที่แต่ว่าอันเนี้ยผมใช้เวลาแค่วันเสาร์อาทิตย์ในการอัดคลิปแล้วก็เตรียมงานนะครับผมแล้วก็วันธรรมดาก็เอาไปตัดนะก็มันทำให้เวลาน้อยมากนะเพราะช่วงหลังนี่เพื่อนๆบอกว่าโอ้พี่ลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะใช่ผมผมก็ยังงงนะผมลงอะไรก็ไม่รู้พลังงานมันหมดอ่ะนะครับแล้วก็นอนพักผ่อนน้อยด้วยนะผมก็ได้ไปปรึกษาหมอไปหาหมอมาเลยนะแบบเฮ้ยทำไมมันความรู้สึกมันแบบ มันเกิดภาวะเครียดขึ้นมาบ้างแล้วก็บางทีแบบความสนุกมันหายไปปรึกษาหมอเขาก็บอกอ๋อสาเหตุที่มันเกิดอย่างนี้เพราะว่าเรานอนน้อยครับผมเพราะว่าผมอยู่บ้านนะทั้งอาทิตย์เลยอ่ะผมนอนแค่วันละสองชั่วโมงเอง สองสาม ชั่วโมงเองนะฮะยิ่งวันไหนที่มีคลิปแล้วตัดนะโอ้โหนอนวันละชั่วโมงสองชั่วโมงเองแล้วก็ตื่นไปทำงานประจำต่อนะฮะเลยทำให้ร่างกายอ่ะพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วพอไม่พักผ่อนไม่เพียงพอเสร็จมันทำให้ไม่มีความสุขในการทำงานนะฮะอันนี้ก็คือบอกเลยว่ามันจะมีความเครียดเข้ามาในตัวนะครับผมอันนี้ต้องบอกหลายๆคนต้องพักผ่อนให้เยอะๆนะนะฮะอย่าเป็นเหมือนผมนะไม่เอานะก็วันนี้เรามาพูดคุยกันนะฮะเกี่ยวกับแนวทางช่อง DonnyXseed ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าคิดซะว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้มีอะไรปรับเปลี่ยนเยอะมากเลยสำหรับช่อง DonnyXseed นะตอนนี้ที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้นะรายการที่อยากจะทำอยู่ก็จะมีรายการเที่ยวกับทอยนะฮะอันนี้คือรายการหลักของช่องเลยเที่ยวกับทอยนะครับแล้วก็จะเป็นรายการรีวิวต่างๆนะฮะไม่จำเป็นต้องโมเดลรีวิวทุกอย่างที่อยากจะรีวิวนะครับแล้วก็จะมีแนะนำโมเดลสุดสัปดาห์อันนี้ก็ยังอยากจะทำอยู่นะตอนนี้สามรายการที่หลักๆแล้วนะฮะที่ยังมีทำอยู่นะครับแล้วก็จะมี Xseed อยากคุยก็คืออยากคุยก็อย่างเงี้ยวันเนี้ยเรามาพูดคุยกันระหว่างเพื่อนๆชาว Xseed กับ DonnyXseed นะครับจะได้พูดคุยกันเขาเรียกว่ารู้ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับผมมีอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะถ้าถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็อยากจะบอกอะไรผมหรืออยากจะ พูดอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับผมตอนนี้ผมกลับมาแล้วมีพลังแล้วมีพลังกลับมาแล้วสู้ฮะตอนนี้ผมต้องสู้กับมันนะฮะแล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งนะฮะที่เป็นข่าวดีสำหรับผมนั้นที่ผ่านมาตอนที่ผมหยุดทำคลิปไปสักอาทิตย์หนึ่งนะครับก็มีการติดต่อมาให้ผมไปทำงานตัดต่อกับช่องใหญ่ๆเลยนะฮะช่องใหญ่ๆเลยแล้วก็กับศิลปินบริษัทไทเทเนียมเลยอันนี้โอ้โหผมอยากอยากขอบคุณจริงๆอยากกราบขอบคุณจริงๆเลยถ้าพี่ได้ดูคลิปนี้นะฮะก็ผมผมขอขอบคุณมากๆเลยที่เล็งเห็นในช่องนี้นะฮะแล้วก็แบบว่าเห็นในความสามารถในการตัดต่อของผมก็อยากจะให้ผมไปร่วมงานด้วยอันนี้ผมแค่นี้ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากแล้วนะครับผมอันนี้กราบจริงๆนะขอบคุณมากๆครับผมโอเคอันนี้ก็คือข่าวที่เพื่อนๆติดตามกันผมก็ได้โพสต์เอาไว้นะฮะก็ผมก็ได้บอกกับทางพี่ที่เขาติดต่อมาแล้วนะครับเพราะว่าผมทำงานประจำอยู่ด้วยนะฮะแล้วผมเองก็ใช้ความความสนุกความชอบของตัวเองอ่ะเป็นการทำช่องนะฮะผมก็อยากจะพัฒนาช่องนี้ให้มันโตขึ้นไปแล้วกันถ้าผมหยุดความฝันผมนะฮะที่อยากจะทำช่องนี้มันก็จะหายไปเหมือนกันนะฮะนี่ผมก็ต้องเลือกเหมือนกันว่าคือถามว่าไปอ่ะประสบการณ์อ่ะได้เยอะมากแน่นอนได้เยอะมากๆฮะแล้วก็ถามว่าได้เงินเงินก็คงจะได้ดีแหละ <laughs> นะแต่ผมคิดว่าผมอยากทำช่องเนี้ย Donnyxseed เนี่ยให้เติบโตเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เราเรามีเพื่อนๆที่คอยติดตามแล้วอ่ะ นะฮะที่คอยดูเราอยู่คอยติดตามเราอยู่นะครับก็อยากให้ดูกันนานๆดูกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันใครยังไม่กด subscribe ก็ฝากกดด้วยนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะถ้าไม่กดกระดิ่งนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่แจ้งเตือนนะฮะถ้าไม่แจ้งเตือนนี้เราจะไม่เห็นกันเลยว่าผมลงคลิปอะไรลงไปคลิปนี้ขอบ่นขอพูดคุยแล้วกันนะฮะก็เป็นการบอกกล่าวซึ่งกันและกันเป็นการเริ่มต้นใหม่จะมีอีกรายการหนึ่งที่ทางช่อง Donnyxseed จะ move ออกนะฮะก็คือเป็นรายการครัว Xseed ครัว Xseed ของคุณทรนะฮะคือครัว Xseed ตอนนี้ฮะจะย้ายไปเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นของคุณทรนะเป็นช่องเมกะทอนนะช่องนี้นะฝากไปกดติดตามด้วยนะฮะใครที่ชอบการทำอาหารการเล่นเกมหรือว่าร้านอาหารต่างๆไลฟ์สไตล์ต่างๆนะฮะก็ลองติดตามดูนะเกี่ยวกับอาหารการกินเกี่ยวกับของกินวิธีการทำหรืออะไรที่มีเทคนิคอะไรต่างๆลองติดตามช่องนี้ก่อนเมกะทอนนะฮะช่องนี้เลยนะครับช่องน้องชายผมเอง <laughs> นะฮะจากคุณทร Xseed ตอนนี้เปิดช่องเองแล้วเป็นเมกะทอนนะครับแล้วก็ทางเพจนี่ใครที่ชอบเล่นเกมดูเกมต่างๆเมกะทอนนะฮะผมนี่ช่องนี้เหมือนกันนะเพจชื่อเพจเหมือนกันไปติดตามกันนะฝากน้องผมด้วยนะฮะ <laughs> ว่าคือการเติบโตของแต่ละคนนะครับช่วงนี้ผมก็อยู่กับห้องสตูดิโอนี่แหละมีการปรับเปลี่ยนเยอะมากมีการขายของออกไปนะฮะที่หลายๆคนเห็นว่าเฮ้ยช่วงนี้ทำไมพี่ดนขายของเยอะจังวะอะไรเงี้ยผมขายออกไปเยอะจริงๆนะแต่ก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับคือขายออกไปเพราะว่ามันเต็ม เต็มแล้วจริงๆ แล้วก็เลือกที่จะขายออกไป แล้วก็เลือกที่จะเก็บเอาไว้นะฮะบางส่วนแล้วมันบางทีเราซื้อมามันอยู่ในกล่องใต้โต๊ะอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์นะตอนนี้เราต้องการพัฒนาช่องให้มันเติบโตใช่ป่ะเราก็เอาตรงนั้นอะไปขายก่อนนะฮะแล้วก็บางตัวเราก็ยอมเสียไปนะบางตัวที่เรารักที่เราชอบเราก็ยอมเสียไปนะเพื่อที่จะเอามาพัฒนาช่องนะฮะนี่อุปกรณ์ต่างๆถ้าทำช่องอ่ะมันต้องมีอุปกรณ์นะครับผมไม่ใช่ไม่มีอุปกรณ์นะจะบอกว่าใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายมันถ่ายได้นะครับมันถ่ายได้จริงๆแต่เวลาทำงานจริงๆรับงานจริงๆแล้วเอาโทรศัพท์ไปถ่ายอ่ะมันใช่ไหมฮะมันไม่ใช่ใช่ไหมมันก็ดูแบบว่ากะโหลกกะลาใช่ป่ะมันเป็นแบบว่าเด็กอะไรมาเล่นถ่ายคลิปอะไรตรงนี้วะเนี่ยใช่ไหมฮะเราก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์ซื้อกล้องนะฮะตัดต่อก็ต้องซื้อคอมที่มันใช้ในการตัดต่อจริงๆนะฮะที่มัน render ได้ที่มันใช้กราฟิกได้นะฮะมันจะได้ทำให้คลิปมีคุณภาพแล้วคลิปมันสนุกมากขึ้นเมื่อก่อนผมไปซื้อโน้ตบุ๊กมาตัดนะฮะแล้วพอตัดไปตัดมาแล้วคราวนี้มันมีปัญหามันมีปัญหาในการเวลาเราใช้กราฟิกเยอะๆหรือมีเวลาเราใช้ภาพเยอะๆอะไรเงี้ยมันทำให้คอมมัน hang แล้วมันมัน hang เสร็จมันเด้งออกจากโปรแกรมเลยอ่ะกำลังนั่งตัดตัดอยู่เนี่ยแม่งเด้งออกบึ๋งออกไปเลยยังไม่ได้ save เลยนะฮะแล้วคราวนี้มันเสียเวลาในการทำงานบางทีเราไม่ได้ save ต้องมาเริ่มใหม่หมดแล้วการตัดต่อแต่ละหนึ่งวินาทีนี่มันคนตัดต่อจะรู้ว่ามันยากมากมันมันต้องใช้ความคิดประมวลความคิดว่าจะตัดตรงไหนให้มันดูสนุกชนกันแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ตรงไหนให้มันพอแบบให้มันเข้ากันพอดีพอดีคือมันทุกอย่างมันมันต้อง balance กันหมดเลยนะฮะถ้าทำแล้วแบบว่าติดติดขัดก็คืออารมณ์มันเสียหมดแล้วอะบางทีผมเคยตัดเหมือนกันตัดตัดงานไปโอ้โหจะเสร็จอยู่แล้วสักพักหนึ่งมันเหมือนมัน error มันมันมัน hang อะคอมมันมันน่าจะร้อนจัดหรือว่ามันใช้เขาเรียกประมวลผลไม่เพียงพอกับการทำอะมันเด้งออกไปเลยจบเลยไม่ได้ save ร่างเริ่มใหม่ครับเหมือนการเริ่มใหม่เลยจบเลยจริงๆบางทีคนเรามันก็ลืมบ้างฮะการ save งานจริงไหมฮะก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมวันนี้เรามาพูดคุยกันก็ยังอยากจะบอกว่าเดี๋ยวถ้าห้องเสร็จนะฮะตอนนี้ทำในห้องนี้ก่อนแล้วอนาคตข้างหน้าฮะตามที่คลิปพาไปดูนะครับผมผมจะทำสตูดิโอ Xseed นะครับผมที่นอกบ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะจะเก็บเงินก่อนช่วงนี้ต้องเก็บเงินเก็บทองก่อนนะต้องทำคลิปเยอะๆก่อนจะได้เผื่อมีเงินเข้ามาบ้างนะครับก็เผื่อจะมีสปอนเซอร์เข้ามาให้เราได้เดินหน้าต่อไปได้บ้าง <laughs> เพราะช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยอะเข้าใจจริงๆแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนก็ส่งมาถามเหมือนกันว่าพี่พี่ทำไมไม่ลงคลิปเลยพี่ไม่ทำคลิปแล้วเหรอครับโอ้โหพี่วันนี้พี่เพิ่งกลับมาแล้วเราจะกลับมาลุยคลิปสนุกๆให้ได้ดูกันนะครับคิดเองถ่ายเองตัดต่อเองนะฮะแล้วก็ลงเองทุกสิ่งทุกอย่างทำเองทุกขั้นตอนนะฮะมันต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะต้องขออภัยด้วยและตอนนี้ผมอยากจะให้แต่ละคลิปอะมันมีคุณภาพมากๆขึ้นต้องทำให้มันดีขึ้นเดิมนะครับผมผมจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองผมจะเริ่มก้าวก้าวต่อไปให้มันถึงจุดที่เขาเรียกว่าจุดที่เขาเขาไปถึงกันอะ เราศรัทธาในสิ่งที่เรารักเราในสิ่งที่เราทำนะฮะเราศรัทธามัน ผมเชื่อว่ามันสามารถที่จะทำให้เราไปถึงจุดจุดนั้นได้นะครับผมผมศรัทธาว่า YouTube ผมจะต้องไป หนึ่งแสน sub ให้ได้ มันต้องได้ มันอาจจะช้าครับ ช้ากว่าคนอื่นแน่นอน เพราะว่าผมทำคนเดียวนะ พูดเยอะแล้วนะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่านี่ผมจัดใหม่ตรงนี้ฝั่งเนี้ยผมรื้อเยอะแล้ว มันยังไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ผมยังเก็บไม่เสร็จนะฮะ ผมเก็บมาอยู่ สามสี่ รอบแล้ว โต๊ะนี้ผมรื้อมา สาม รอบ สี่ รอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวทำรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะกันว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมา บอกคำเดียวว่าเพิ่มเยอะมาก เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ คลิปนี้มาบ่นให้ฟังเฉยๆนะครับผมก็ฝากกด subscribe ฮะ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Donnyxseed ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากช่องเมกะทอนด้วยนะฮะ ก็ไปติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ดูว่ามีคอนเทนต์อะไรบ้างนะฮะ ก็น่าสนใจดีเหมือนกัน เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับผม